อ๋อโอเคงั้น
อ่ะโอเคว่ามาหนึ่งคำถาม
ชื่อชื่อชื่อเล็กค่ะมีกรรมอะไรคะทำไมสามีถึงเจ้าชู้แท้
มีสามีเจ้าชู้
ฟังนะ
ค่ะ
ชื่อของคุณชื่ออะไรคุณพูดเสียงให้ดังนิดนึง
ชื่อเล็กค่ะ
อ่าคุณเล็ก
ชื่อจริง
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค คุณถามว่าทำไมมีสามีที่เจ้าชู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหนูมีกรรมอะไรคะ
สามีคนเนี้ยของคุณเนี่ยนะครับที่คุณคบมาในชาติเนี้ย เป็นคนที่สองหรือว่าเป็นใช่หรือเปล่าหรือเป็นคนที่มากกว่านี้
ค่ะ
คุณคบผู้ชายมาเนี่ย
คนแรกค่ะ
คือคนแรกเลยป่ะ
คนแรกเลยอะ
ฮะ
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
แล้วก็มีลูกไหม
มีสองคนค่ะ
อ่ะโอเคแล้วก็ยังยังไม่เลิกเจ้าชู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมว่ามันเป็นนิสัย
คือตอนนี้ก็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 ยังติดอยู่เลยอะ
อืม
แล้วหนูพูดอะไรเขาไม่ค่อยเชื่อฟังเลยอะค่ะ
ครับ ตัวตัวตัวคุณเองเนี่ยถามว่ามีวิบากกรรมมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะที่คุณต้องพัดพรากความอบอุ่นถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะอาจารย์
เออคุณต้องหาใครสักคนหนึ่งแต่ทีเนี้ยที่ผมฟังเสียงคุณคุณฟังนะ คุณฟังนะ
ค่ะ
อ่านะฮะเรื่องของว่าต้องมาเจอผู้ชายแบบเนี้ยแล้วต้องมาติดกับเลยตั้งแต่ตรงเนี้ยเลยเนี่ยนะครับเพราะว่าใน
ค่ะ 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 ค่ะ
ในสิ่งที่ผมผมเห็นเนี่ยคุณต้องฟังผมแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อผม นะฮะชีวิตของคุณเนี่ยมันต้องการใครสักคนหนึ่งอ่ะขาด
ค่ะ
อืม
ความอบอุ่นเพราะว่าเหตุในอดีตชาติเนี่ย
ยืนเอาเบอร์ลง
ตัวของคุณเองเนี่ย
ยืนเอาเบอร์ลง
มันได้หนี หนีคนที่เรามั่นหรืองานแต่งงานมาเข้าใจป่ะเหมือนว่าคุณไม่ยอมแต่งงานกับคนคนนี้นึกออกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
และคุณหนีออกมาในงานนั้นซึ่งคนคนนี้เป็นคนดีมากพอในชาตินี้นะฮะไอ้ความรักตั้งแต่เกิดมาเนี่ยทำให้คุณต้องเสียเสียคุณพ่อไปใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นแหละตั้งแต่เด็กแล้วทำให้เจอความรักปุ๊บครั้งแรกก็ติด
เสียคุณเสียคุณแม่
เสียคุณแม่นั่นแหละทำให้คุณติด
คุณแม่เสียตั้งแต่หนูยังเด็กๆอยู่
เออไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไห้คุณก็อยู่ในกับครอบครัวมาตลอดคุณไม่ได้ออกไปแบบว่ามีสังคมอะไรมากมายเลยที่ผมฟังเสียงคุณนะ
ใช่ค่ะ
คุณคุณผมเห็นเสียงคุณเนี่ยเหมือนคุณผมเห็นภาพของ ของสุ่มขึ้นมาผมเห็นภาพของกะลากะลาลอยน้ำอ่ะแล้วก็เห็นถึงว่า
ค่ะ
สุ่มกับกะลาเนี่ยมันชี้ครอบคุณ นั่นเป็นสาเหตุกรรมที่คุณได้หนีนะนะครับ
ค่ะ
ออกมาพอในชาตินี้ความคำว่าหนีเนี่ยที่คุณต้องการคือความรักอบอุ่นเนี่ยมันจึงพัดพรากจากคุณพอคุณเจอคุณคิดว่าได้ฉันมีที่ยึดแล้ว
ใช่ค่ะ
คนนั้นก็จะทำให้คุณเสียใจเพราะคุณได้มีกรรมการหนีของการมั่นการแต่งงานมา เป็นไม้ขันหมากหนีมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณจึงต้องเจอสภาวะจิตใจที่เป็นแบบนี้ผมขอแนะนำอย่างหนึ่งคือว่าคุณจดทะเบียนป่ะ
จดทะเบียนสมรสค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะฮะ
แต่หนูไม่ได้เรียนหนังสือนะคะอาจารย์หนูหนูเป็นคนอาภัพมากเลย
เข้าใจไงว่าผมว่าคุณขาดความอบอุ่นไงขาดคนสอนขาดนึกออกไหมฮะเข้าใจไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตมันมันมันเกิดมาตั้งแต่เกิดแล้วที่ผมบอกอะว่าคุณเกิดมาเนี่ยมันมันพัดพรากความอบอุ่นมาแล้วจากเหตุการณ์ที่คุณหนีไงในเมื่อคุณสร้างกรรมที่คุณหนีพ่อแม่หนีคนที่คุณรัก
เข้าใจค่ะ ค่ะ
คุณก็ต้องเกิดมาโดยไม่มีคนที่คุณรักหรือที่พึ่งมาตั้งแต่เด็กต้องดิ้นรนต้องสู้ตัวชีวิตมาไม่ค่อยมีเพื่อนฝูงก็ต้องก้มหน้าทำมาหากินแล้วก็หวังว่าใครสักคนหนึ่งมาเจอกรรมตัวนี้แล้วเนี่ยมันทำให้คุณน่ะถูกสุ่มถูกครอบอยู่
ค่ะ
เข้าใจป่ะ
ค่ะ
คุณก็เป็นคนดีเลยอ่ะผมก็ผมก็พูดฟังเสียงคุณนะเป็นคนซื่อเป็นคนดีเลยนะทำมาหากินหรือพยายามที่จะดี
เข้าใจค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมผมพูดเรื่องจริงไงตามที่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ผมแนะนำว่าให้คุณเน้นการปล่อยปลาหนึ่งปล่อยปลาสองสวดมนต์ขอวิงวอนว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยบุญมีจริงขอให้สามีคนนี้เปลี่ยนนิสัยนึกออกไหมบุญตัวเนี้ยไปเปลี่ยนนิสัยเขานะฮะหรือนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะขอให้ข้าพเจ้ามีเงินมีทองมีโชคมีลาภขึ้นมาทดแทนกับการสูญเสียเรื่องความรักพอคุณมีเงินมีทองคุณก็จะเบาลงเรื่องของความรักและคุณสามารถที่จะทำอะไรได้ถึงจะเลิกก็ได้ถึงจะอะไรก็ได้ถูกปะ ให้อธิษฐานแบบนี้
แล้วหนูหนูหนูนี่จะต้องอยู่กับเขาตลอดไปไหมคะอาจารย์
คือจากเสียงของคุณเนี่ยคนเรามีสิทธิ์ที่จะเดินออกมาแต่ผมไม่เคยยุหรือให้ใครเลิกเข้าใจป่ะผมจะพูดในเรื่องของกรรม
ใช่ เข้าเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
เออผมจะพูดในเรื่องของกรรมว่าคุณควรจะแก้อย่างนี้แล้วบอกว่าหากในอดีตชาติเนี่ยการปล่อยปลาของคุณเนี่ยการสวดมนต์ว่าหากอดีตชาติเนี่ยข้าพเจ้าเนี่ยเคยหนีพ่อหนีแม่ทำให้พ่อแม่เสียใจหนีคนที่รักข้าพเจ้าโดยไม่มีเหตุผลให้เขาอย่างเงี้ยข้าพเจ้าได้รับกรรมแล้วตั้งแต่เกิดคือการกำพร้าการไม่แบบว่าโดดเดี่ยว
ค่ะ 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 ค่ะ
ขอให้ข้าพเจ้าได้รับโอกาสที่ดีอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
ให้พูดอย่างนี้ครับผมตามนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
จะไม่เป็นไรสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ไม่ต้องร้องไห้ครับนะฮะคนเราเกิดมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเลือกว่าเกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองเป็นลูกคนรวยแล้วแต่บุญกรรมแต่ละคนที่
ขอบคุณค่ะ
ที่ทำกันมาอย่างท่านเนี้ย นะผมฟังแต่เสียงเนี่ยผมก็เลยถามเขาไงว่าเขาอะ ไม่ค่อยได้เจอผู้คนนะแล้วทำมาหากินคือดิ้นรนมาตลอดแล้วพยายามซื่อสัตย์เหมือนถูกครอบอยู่เนี่ยแล้วมาเจอปัญหาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้กำลังใจทุกคนว่าเหมือนผมก็เหมือนกันนะไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาแถมยังมีกรรมติดตามมาอีกทุกคนแล้วผมก็มีแถมผมยังสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาในชาตินี้จนผมต้องได้รับวิบากกรรมถึงทุกวันนี้แม้กระทั่งเป็น เป็น consult ที่ปรึกษาเป็นอาจารย์ตามที่ท่านเรียกมาสิบห้าปีผมยังได้รับการกระทำที่ผมทำมาอยู่เลยขณะที่ผมแก้อยู่ทุกวันทุกครั้งที่ผมสวดมนต์นั่งสมาธิหรือหรือบรรยายธรรมผม แผ่เมตตาเท่าที่ผมรู้เกี่ยวกับตัวผมว่าผมสร้างอะไรมาไว้บ้างผมยังได้รับวิบากกรรมเลยนี่คือตัวอย่างคือตัวผมเองนั่นแหละครับผมถึงพยายามสร้างคำพูดที่ให้คนมีปัญญาให้คนมีแบบความรู้พูดจนเนี่ยเส้นเสียงขึ้นคอเนี่ยนะพาดขึ้นมาเลยนะนะเป็นเส้นเสียงเลย นะฮะ ขึ้นมา
อืมธรรมดาแก่มันก็ต้อง
มันนะ มันไม่ใช่แก่คุณชื่นไม่ว่าผมเส้นเสียงคนแก่มันไม่เคยมีมาก่อนนะเข้าใจเปล่า
อาจารย์มันหนุ่มๆมันก็ต้องไม่มีไหม
มันมันจะเหี่ยวก็เหี่ยวไปแต่มันเป็นเส้นคุณเห็นไหมมันเป็นเส้นที่แบบ <coughs> ครับโอเค นะมีเวลาจะผมจะออกจาก เนี่ยนะ
ฮะ
อะไร
เจอกันในคลับเฮาส์ครับ
เขียนว่า ครับ